หมู่บ้านสีวลีจะอยู่ติดกันกับบน พื้นที่ของบ้านดอน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ ติดวัดบ้านดอนนี้เลย วัดใหม่บ้านดอน เป็นพระอารามหลวงครับ จะถึงแล้วครับ ถึงสะพานลอยข้างหน้านี้ก็เลี้ยวซ้ายเตรียมเลี้ยวซ้ายได้เลยครับ ข้างหน้าโอ่งโถงมากครับ ระบบรปภ ระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนาครับ เข้มงวดมาก สวัสดีครับ ผมปอนรายงานตัวแล้วนะครับผม ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่โครงการสีวลี เป็นแบรนด์ของ Land and House นะครับ ระดับ High End ที่หลายๆ คนรู้จักดีครับ โครงการนี้ ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพ 9 กิโลเมตรก่อนถึงตัวเมืองนะครับ 260 กิโลเมตรจากกทม หรือประมาณ 190 กิโลเมตร ถ้าเดินทางจากมอเตอร์เวย์ เมื่อมอเตอร์เวย์สร้างเสร็จนะครับ วันนี้ปอนขออนุญาตแนะนำ บ้านสวยหลังหนึ่งภายในโครงการครับ อยู่ห่างจากป้อมรปภ 40 เมตรครับผม ความสะดวกสบายของการเดินทางนะครับ โครงการแห่งนี้ใกล้มหาวิทยาลัยเทคโนสุรานารีเพียง 10 กิโลเมตรครับ โรงเรียนนานาชาติปลูกปัญญา แล้วก็โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยเพียง 5 กิโลเมตรครับ โรงพยาบาลเทพรัตน์ห่างจากโครงการนี้ 4 กิโลเมตรเอง โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาประมาณ 6 กิโลครับ หรือคุณจะเชื่อมต่อขึ้นภาคเหนือก็จุดเริ่มต้นอยู่ที่อำเภอขามทะเลสอ ไปจากนี้ก็ประมาณ 5 กิโลเมตรครับผม ไปอีสานก็ออกไปทางบายพาสก็ประมาณอีก 5 กิโลเมตรครับ หรือหากคุณจะไปทางตะวันออกขึ้นเส้น 304 ไปก็เพียง 4 กิโลเมตรเองครับ สะดวกสบายมากครับผม ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าคุณค่าที่จะได้รับจากบ้านหลังนี้ จะมีมูลค่า เหนือราคาที่ตั้งไว้แค่ไหนครับ เป็นบ้านที่อยู่หัวมุม ไม่ต้องวิ่งเข้าออก ในซอยให้เสียเวลาครับมาถึงก็เข้าได้เลย อยู่กลางๆซอยคุณจะไม่ได้ยินเสียงรถจากถนนใหญ่ครับ บ้านหลังนี้ให้เนื้อที่ไว้ถึง 75 ตารางวา กว้างทีเดียวครับ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ให้ราคาไว้ไม่แรงครับถ้าเทียบกับหลังอื่นที่เล็กกว่า แต่ราคาจะใกล้เคียงกันปอนขอบอกขายไว้ที่ 7.45 ล้านเท่านั้นเองครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันครับ ครับเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะ นี่เป็นจุด center ครับเป็นจุดรับแขก ของตัวบ้าน อุ่นใจได้ครับ เพราะว่าแบรนด์นี้ระดับ Land and House แล้วเขาใช้วัสดุเกรด A ทั้งหมดนะครับ นี่ยังไม่รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็การตกแต่งเพิ่มเติมให้อีกต่างหาก รวมไปถึงฟังก์ชัน แบบบ้านที่ไม่น่าเบื่อไม่จำเจนะครับแล้วก็ไม่ล้าสมัยเลย ทำให้อยู่กันได้แบบนานๆเลยครับ บริเวณนี้เป็นส่วนครัวครับจะมีเคาน์เตอร์มินิบาร์เล็กๆอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็เข้าไปในครัว มีให้ครบหมดครับ ส่วนนี้เป็นส่วนครัวซักล้าง ไม่แคบครับ ออกไปหลังบ้านได้ ทำครัวไทยให้ด้วยครับมีครัวไทยให้ต่างหากเป็นเคาน์เตอร์ ตกแต่งไว้แล้วเห็นไหมฮะ บริเวณหลังบ้านก็ไม่แคบครับ มีพื้นที่ให้เพิ่มอีก ส่วนนี้เป็นห้องเก็บของครับ หรือใช้เป็นห้องพระได้เลย นี่นะครับปอนคิดว่า ถ้าคุณจะให้รางวัลชีวิตแก่ครอบครัวและตัวคุณเองทั้งทีก็น่าจะเป็นที่นี่แหละครับแทบไม่มีช้อยที่ไหนให้เลือก แล้วก็จะน่าสนใจไปกว่านี้นะครับ โครงการแบรนด์นี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าเขาขาย after ด้วยนะครับไม่ได้จบเพียงแค่โอนแล้วก็แล้วอยู่แล้วมีความสุขมากครับ ส่วนนี้เป็นห้องน้ำส่วนกลางตัวบ้านครับ ทางเชื่อมขึ้นบนบ้านนะฮะ หรือจะออกไป บริเวณนอกบ้านได้เลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมข้างบนกันดีกว่าครับ นะฮะ โถงโถงทีเดียว น่าอยู่ทีเดียวครับเดี๋ยวปอนพาขึ้นไปชมครับ พอขึ้นมาสู่ชั้นบน จะมีห้องนอนใหญ่ ถึง2ห้องครับ บริเวณนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ เป็น major bedroom นะครับ แผนให้ทั่วๆเลย มีห้องน้ำในตัวครับผมใหญ่ทีเดียว ถัดออกมา เป็นห้องนอนหลักอีกห้องหนึ่งครับ เงียบสงบเลย ให้คุณลูก หรือญาติพี่น้องอยู่ได้เลยครับ Washing Closet เห็นไหมฮะ ใหญ่มากครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำ บริเวณนี้ นี่นะครับ มีส่วน Living Room ชั้นบนครับ ก่อนจะเชื่อมต่อไปที่ระเบียง เห็นบริเวณหน้าบ้านครับ แล้วก็มีจุดเด่นมากมายเลยนะครับ ที่มีความเป็นส่วนตัวสูงอยู่แล้ว แยกตัวออกจากสังคมภายนอก เงียบสงบร่มรื่นที่สำคัญไม่จอแจเลยครับ ที่นี่ระบบรักษาความปลอดภัย ค่อนข้างเข้มงวดครับ กล้อง CCTV ของที่นี่ออนไลน์ทุกจุด สโมสรสระว่ายน้ำฟิตเนส และมีให้ครบดูแลความสะอาดดีเยี่ยมเลยครับ สำหรับคุณที่มองหาบ้านเอาไว้เพิ่มนะครับ เพื่อลงทุนไว้ถือยาวๆก็จัดว่าเหมาะนะ ลงทุน มากได้ยิวที่ดีเลยครับ หากจะให้เช่าต่อ แล้วก็ลูกบ้านบางท่านเนี่ยที่ทำงานอยู่ไกลๆก็ยังนิยมที่จะเลือกมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าหาไม่มีอีกแล้วครับผม นอกจากคุณสมบัติที่พูดมาแล้วเนี่ยยังมีอีกเยอะครับ นอกนั้นปอนอยากให้คุณที่มองหาบ้านที่จัดสรรสังคมไว้ดีอยู่แล้วเนี่ย ได้มีโอกาสแวะเข้ามาดูสถานที่จริงนะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจดูครับ ไงก็เรียนเชิญนะครับผม โดยเฉพาะช่วงนี้ปอนได้รับการสอบถามบ้านแล้วก็ที่ดินในโคราชกันเข้ามาเยอะมากเลยครับ ก็เรียนเชิญนะครับ นัดหมายเข้ามาได้เลย ปอนก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ
Okay.
093 494 5499 ครับ สำหรับวิดีโอนี้ขอบพระคุณอย่างสูงที่ติดตามดูจนจบ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ติดตามนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะ ปอนขออนุญาตไปก่อนแล้วนะครับ โชคดีสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ